ตัวแพงก็จะเป็นหมีรองมาก็จะเป็นกระต่ายแล้วก็กบแล้วก็เป็ดนะครับ เย็ดเป็ดเลย มาจัดไปผมเบ็ด500นะครับ จัดเบาๆไปก่อนนะครับผมเกมนี้ผมไม่เคยเล่นนะเพิ่งจะมาเล่นครั้งแรกนะครับค่าย CQ9 นะ มาครับ บิ๊กป๊อปไปนะครับผม เอาว่ะ มีมาที่150กว่าเคนะครับ ดูดิว่าเกมนี้มันจะ ยังไงครับ มันจะเป็นยังไง นี่มา3ตัวได้หรือเปล่ามา3ตัวไม่น่าได้มันต้องมา4ตัวนะครับ ไป โอ้ 8,000 ครับ มาสายหวานกันหน่อยนะคุณผู้ชม สวีทป๊อปนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับผม ขาดแค่อันเดียว หูยกบมา โหแต่มันว่างเยอะอยู่นะหนมเค้กหนมเค้กมาเพื่อน สู้ต่อไป เพื่อนรัก เพื่อนรัก ไอ้เพื่อนรักโอ้โห หมีมาโคตรแพง ขาดแค่อันเดียวครับ เอายังไม่หยุดครับไหลไม่สุด อ่ะเรียบร้อย ฮะ ดีดมือไม่ดังครับผมแต่ก็อยากดีด โอเคหมุน8รอบนะครับ ไป จะได้เท่าไหร่ครับผม ครั้งแรกนะครับเกมนี้ เพิ่งจะมาเล่น เข้าฟรีเบ็ด500ไหลไปดิ เฮ้ย เท่าไหร่แล้ววะ เฮ้ยคูณร้อย คูณร้อยเท่าไหร่130เฮียเท่าไหร่2M เฮ้ย คูณ130มาได้ไงวะ เฮ้ยเอาว่ะ ไอ้เชี่ย 2.6M เลยอ่ะ โอ้โห คูณเท่าไหร่15ครับหมีมา ไหลไปอีก คูณ15กบ กบ กบมา เฮ้ยเชี่ยคูณ30 4 35โอ้โห เฮีย 3.8M เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ย 4M ถึงหรือเปล่า โอ้ เฮ้ย สวีทป๊อป อ่ะยังไม่หยุดครับ 4M ต้องมาแน่ๆ เฮ้ยเฮียเอาว่ะ เฮ้ย คือตอนนี้ผม กลัวว่ามันจะถอนได้หรือเปล่าวะ เว็บใหม่ด้วยนะ JW8 อ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ย 4M โอ้โห เฮ้ยมันคืนมา เกือบหนักเลยนะ คืนมาโหดมาก คือตั้งแต่ที่ผมโดนมานะโดนเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม แต่รอบนี้ 4M ครับคูณ100มาอีก ไอ้เชี่ยคูณ100มา คูณ100โอ้โห สัตว์ เหลือ2รอบครับคูณ100มา2รอบเลยนะครับคูณ130เฮ้ย เฮ้ยพูดไม่ออกเลยครับ ไอ้เชี่ยเยอะจัด ครั้งแรกด้วยนะ 4.8M โอ้ โคตรสุด โหเป็น 5M นะครับคุณผู้ชม เฮ้ย ใช่หรือวะ โอ้โห โอเคผมว่าผมพอเลยคุณผู้ชม แล้วมันจะกี่วันว่ามันถึงจะถอนเสร็จ ไอ้เหี้ย 5M ครับ เน้นๆเลยอ่ะ เบ็ด500คูณเกือบ300เท่าอ่ะ โอ้โห โอเคผมว่าผมพอเลยนะคุณผู้ชม โหกว่าจะแตกนะครับ คือเล่นเล่นทุกวันแบบว่าเล่นไปเล่นมาบางทีมันก็โดนเยอะบางทีมันก็มานี่แหละครับสาเหตุก็คือถ้าเสียหนัก บางทีเสียหนักเป็นบางทีมันก็แตกหนักนะครับแตกหนัก แตกหนักจัดเต็ม โอ้โห เพิ่งเล่นครั้งแรกด้วยนะเกมเนี่ยคือผมยังไม่เคยนะ โอ้ โอเคพอเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม โคตร โคตรโคตรอ่ะโคตรสุดอ่ะ คือตอนนี้ใจสั่นมากเลยนะ ตุบตุบตุบเลยอะตอนเนี้ย โห รอบ1 ปีจะหนักทีครับผม สุดจัด